แล้ววันนี้เราจะทำอะไรกันกินครับเนี่ย
กุ้งอบวุ้นเส้นเจ้า
ตอนนี้กำลังลวกกุ้งอยู่นะคะ
ขอดูกุ้งหน่อยครับ
นะคะกุ้ง ตัวใหญ่มาก
กินสดเลยได้หรอ
ไม่ได้ค่ะ <laughs> ไอ้ต้องไปกักตัวสิบสี่วันก่อนนะคะก่อนจะได้มาตัวนี้ <laughs> ข่าหอมนะคะเนาะ
เออนี่นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้ภาษาไทยใหญ่เขาเรียกข่าหอมนะคะนะ
เอาค่ะ
ข่าหอม
คุณจำได้ไหมครับคุณจำได้ไหมครับ
<laughs> ไม่เคยลวกกุ้ง
ทุกทีกินกินอะไรคะทุกที
ค่ะทุกทีกิน
<laughs> ไม่เคยลวก
ทุกอย่าง
คนก่อน เดี๋ยวคนให้มันคาวก่อน
ถุงก็ไม่เอา
คะ
ถุงก็ไม่เอาใช่ไหม
ถุง
ถุงไม่เอาค่ะไม่สนุก
อ๋อ
ไม่ทันด้วย
อันนี้ก็ตื้น
โอ้ยอย่างกับมีหัวไม่ได้
ต้องถ่ายท่าล้างด้วยนะคะ ถ่ายท่าล้าง
เบื้องหลังกัน
ดูแลสตรีเหรอ กล้องมา
วันนี้เราจะทำอะไรกันกินครับเนี่ย
กุ้งอบวุ้นเส้นเจ้า
ตอนนี้กำลังลวกกุ้งอยู่นะคะ
ขอดูกุ้งหน่อยครับ
นะคะกุ้ง ตัวใหญ่มาก
กินสดเลยได้หรอ
ไม่ได้ค่ะ <laughs> ไอ้ต้องไปกักตัวสิบสี่วันก่อนนะคะก่อนจะได้มาตัวนี้
อะไรก็ใส่ใส่ก่อน
เปิดตะไคร้ เจ้าต้องทุบก็ไม่ทุบกะ
ทุบไหม
ก็แล้วแต่แล้วแต่แม่ครัวสิคะ
จะทุบยังไง
มาทุบอะใส่เลยเออ
โอเคค่ะ
จับโยนเข้าไปค่ะ
อีกค่ะ
เดี๋ยวก่อนน้ำมันไม่เดือดเลย
เขาทำกับข้าวเป็นกันก็เนี่ย
เป็นค่ะแต่ว่าตอนนี้แก๊สไม่
ครั้งแรกค่ะครั้งแรก
<laughs> น้ำไม่เดือด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราเร่งแก๊สก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเกลือใส่แก๊ส
ไม่ใส่
เอออีก้า เดือดก่อน
เอาเกลือใส่นิดนึงเดี๋ยว ใส่ก่อน
ใส่เข้าไปนิดนึง
เอาที่คีบดีกว่า
มือก็ได้ค่ะ
เออมือฮะ
เอามือเนี่ยเนาะ
จับโยนเข้าไป
ใส่เยอะไหมคะ
พอละค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้ภาษาไทยใหญ่เขาเรียกข่าหอมนะคะนะ
เอาค่ะ
ข่าหอม
คุณจำได้ไหมครับคุณจำได้ไหมครับ
<laughs>
อ่ะเดือดละ
กุ้งลงไปค่ะ
น้องอ่ะใส่
มา
เอา
เราจะได้กินก่อนเนี่ย
ได้กินค่ะได้กิน
ได้กินได้กินค่ะได้กินยังไงก็ได้กิน
กุ้งตัวใหญ่มาก โอเคค่ะ
ถ้ารีบก็กินดิบได้เลยนะครับ
ต้องมีน้ำปลาค่ะ ถ้ากินดิบ
ไม่ได้แล้วค่ะ นี่ไม่ใส่แล้ว
ตอนนี้ก็รอนะคะ รอให้มันสุก
รอกี่นาทีครับ
ไม่รู้
ประมาณห้านาทีได้แล้วค่ะลวกเฉยๆ
อืม
ไม่เคยลวกกุ้ง
ทุกทีกินกินอะไรคะทุกที
กินสดค่ะทุกทีกินสด
<laughs> ไม่เคยลวก
ทุกอย่าง
คนก่อน เดี๋ยวคนให้มันคาวค่ะ
ถุงก็ไม่เอา
คะ
ถุงก็ไม่เอาใช่ไหม
ถุง
ถุงไม่เอาค่ะไม่สนุก
อ๋อ
<laughs>
อันนี้ก็ตื้น
โอ้ยอย่างกับมีหัวมันด่าเลยวุ้นเส้นเมื่อไหร่จะมาคะวุ้นเส้นอ่ะ
นี่รู้
อันนี้ เอาเรียบร้อยอ๋อ
ไหน
นี่ไงอยู่บนนี่
เออ
ดีนะที่ไม่พูดดังเดี๋ยวเจ้าของเขาด่าทำไงเนี่ย
ไม่ด่าเพราะเราเตรียมกันแล้ว
เนี่ยค่ะ อันนี้คือวุ้นเส้นของเรานะคะ
มันจะมามาใกล้ <laughs> เดี๋ยวเดินมาหาเอง
กุ้งได้แล้วแก
เอียงเอียงหน่อยฮะพอแล้วก็
เอียงเอียงหน่อยนะโผล่ลงไป <laughs> หมดค่ะ อด
แม่แดง
เหลืองยัง
กุ้งเหลือง
สูงนอกนุ่มในค่ะ พอแล้ว
ดิบนี้ก็ยังกินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กินมาแล้วค่ะ
ต้องถ่ายท่าล้างด้วยนะคะ ถ่ายท่าล้าง
<laughs> เบื้องหลังกัน <laughs>
สตีเหรอ กล้องมา
อืม อืมวันนี้เดี๋ยว
โห น่ากินมากเลยค่ะ ดูสิ
เสียดายพี่อ้อยแอเนาะ
เอาเสร็จแล้วพี่เอมากิน ถ้างี้นะหืม เสียงนี่
โอ้เวลาอบแล้วเวลาเอเดี๋ยวลวกแล้วก็สีงามดีเนาะ
สีงามมากค่ะ น่ากินมาก
อืม
ค่ะ
หมดยัง หมดแล้ว
เอาจากใครอ่ะ
เอาขาวตะไคร้ด้วย
หอมดีเนาะตะไคร้อ่ะ
เอาค่าหอม เอา เอา เอามันแทบนั่นเหรั้อพี่
ส นๆก็มีเหรอมีสั้นๆเหรอ
มีอีก มีอีกอันหนึ่ง เจ้า
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
ตอนนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยตะเกียบ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ อันนี้ชื่อ
ชื่อแพลว
ชื่อน้องอะไรคะ
น้องแพลวค่ะ
นี่เหรอคะ
น้องดาวค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้น้องอะไรคะ
อันนี้ ไอ้ลูกไข่ค่ะ
<laughs>
ไอ้ไข่ ไอ้ไข่ไม่มีลูกไข่
หารสาม วันนี้เราหารสามคนละร้อยได้แค่นี้นะครับ คนละร้อย <laughs> คนละร้อยได้แค่นี้
โอเคอยู่โอเคอยู่
ต้องกินให้หมด
สามร้อยได้แค่นี้ครับสามร้อย
โอเคค่ะ เราก็จะมาชิม
เลี้ยง
กุ้งอบวุ้นเส้น
เลี้ยงส่งผู้จัดการ ผู้จัดการไอ
<laughs>
สาขาหลังมอ
พรุ่งนี้มาอยู่ พรุ่งนี้มาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนหลังมอมีกี่คน
แล้วว่ามีคนเดียวค่ะ
เออนี่ไง
<laughs> เป็นทางผู้จัดการ
<laughs> เออ
เป็นทุกอย่างของลังมอ
ฝ่ายผลิต ฝ่ายผลิต
ใช่ จะลาดหรือว่าจะยังไง
เอาเลย
ราดก็ได้ค่ะ ราดราดหนึ่งแล้วก็ไม่ราดหนึ่ง
ล่าอันเนี้ยบอก
ค่ะ
เพราะมันจะเผ็ดนิดนึง ราดเลยบอก
อันนี้อันนี้คลิปแรกครับ
ราดหมดเลยเนาะ
คลิปแรก
และ
น้องดาวกินเพชรอยู่แล้ว ตัวกินเพชรได้ปะ
ไม่กินเผ็ด
อ่ะ
เอา
เอาใส่หมด
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แล้วไม่บอก
ตัวมากหัวแต่กันน้องดาว
มันไม่สุกเราไม่กินแล้ว
ใช่มีอย่างลอง
แต่แต่เล็กอะกินหมดอะอร่อยพี่ มันเป็นมันทั้งนั้นเลยหัวมันนั่นน่ะ
ตัวใหญ่ขนาดนี้ก็มีเหรอที่บ้าน
ไม่รู้ค่ะที่บ้านไม่เคยกินกุ้ง ใช่ที่บ้านเราไม่เคยกินกุ้ง ที่บ้านเราในเมืองจะมีค่ะ แต่ว่าที่บ้านนอกไม่มีแต่มีแต่กุ้งแห้ง อืม
อุ้ยเอาเนี่ยไข่ชอบกล้ามกล้ามมันเนี่ย เอาไป
กล้ามมันกินได้แล้วพี่
กล้ามถ่ายรูปเอาไว้ถ่ายรูป
ถ่ายรูป กล้ามปู กุ้งเออ อืม
สวยเนาะกล้ามกล้ามสวยเนาะ
โอเคแล้ว
อืมเอาเลยมันบอก เพิ่งเราเพิ่ง
อืม
พอแล้ว
เราเพิ่ง เรากินเยอะๆจะได้
นี่วุ้นเส้นนี่เราหมัก
อ้วนๆ
อันนี้ก็อ้วนกว่าเพื่อนแล้วค่ะเนี่ย
ก็นั่น
อืม
พอแล้วแม่
ขอบคุณอ๋อยังสวยอยู่เลย
อืม
สวยกว่าเมื่อกี้อีกเยอะเลย
หมดแล้วครับสามร้อย
คนละร้อย
เหลือก็หลายถ้วยนะ
อิ่มเลย
พรุ่งนี้เคลียร์กันครับสามร้อยคนละร้อยพรุ่งนี้เคลียร์กัน วันนี้ดึกแล้วครับเลิกงานก็ กินข้าวกับ
อือหือ
น้อง
น้ำสดชื่นมาก
ๆน้ำสดชื่นมา
เจอน้ำแบบไม่ใช่น้ำเปล่าค่ะ แบบเก๊กฮวยอ่ะ
น้ำชาน้ำชา
<laughs> น้ำน้ำชา
น้ำชา
น้ำชา น้ำชาเย็น
ชาเย็น
เจ้า
อ๋อ
<laughs>
ชา
เดี๋ยวพี่ก็ต้องหลบด่านแล้วนะ
ชา
พี่เข้าไปในซอกในซอยนะไปเดี๋ยวก็จะกลับกันละ
ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายครับอย่าลืม กระทืบไลค์แล้วก็สับตะไคร้ให้ คลิปนี้ด้วยนะครับ
สับตะไคร้นะคะสับตะไคร้
สับตะไคร้ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดี